Leader star or silver star. Hopefully. คนงานค่ะ
สวัสดีค่ะ สันแท่งสีค่ะ มาจากอำเภอวานรนิวาสจ้ะ สันเพื่อเขามานี่นี่เพื่อสันอยากปลดหนี้ค่ะ อยากรวยอยากมีรถอยากมีบ้าน สันเป็นชาวนาค่ะทำงาน ไปเสายันคำก็เลยอยากมีความรวยขึ้นมา สวัสดีค่ะ
Good morning. Uh, no good evening แปลว่า good morning อ่าแปลว่าอะไร มีพนักงานใช่ไหมแต่ธุรกิจอ่ะมีพนักงานใช่ก็เลย good morning สวัสดีตอนเช้า ว่า good evening อ่ะมันเหนื่อย Good morning. อ่าอ่าผมอ่าพูดอ่าภาษาไทยไม่เป็น แต่พูดอ่าอยากอยากพูดอ่าหนึ่งชั่วโมง เลยครับอ่าอ่าผมแนะนำอ่าคุณใหม่อ่ามาจากอ่าที่พวกเราอ่าวันนิวัฒน์กับพุทธกรรมอ่ามีคุณใหม่อ่ามิส ชารุณปา กวนเอ็นแต่ในไม่ไม่ไม่อ้วน อ่าเจอแล้วผมเลยครับ เป็นไง บ้านรักก็เลยแกแกตลาด อ่า อันนี้อ่า อ่า อันนี้กำลัง อ่ากำลังอ่า กำลังทำอยากรวยเนาะก็เลยผมใส่นะครับ อะไรเอ่อ fight against ว่าตั้งสู้ ตั้งสู้ นี่ตั้งสู้ เพราะว่าตั้งสู้ไปเรื่อย นี่ไปไปนี่แล้วก็ไปเรื่อยอ่ะอนาคตอ่ะอิสระ ไอมีนะไอมีไหมรวยแน่นอนครับ ตั้งสู้เนาะ อ่าผมทำได้ผมผมทำได้ อ่าผมชื่อ อ่าอาจารย์อ่า teacher โรลันโด teacher โรลันโดอ่าชื่อเล่นอ่าโรลัน อ่านามสกุลอ่าปีโนเนีย อ่ามาจากประเทศฟิลิปปินส์ตัวนี้มีส่วนตัวครับ กับอาจารย์ลูเซีย อ่าผมอ่าทำงานอ่าเป็นอาชีพคุณครูครับ อ่าสอนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์การศึกษาภาษาอังกฤษด้วยครับเป็นภาษาอังกฤษอ่า ตัวนี้อยู่อ่าทำงานทางอ่าอำเภอไม่ใช่อำเภอวานอนนะตังบนนะกุลกรรม อ่าเป็นปีแล้วแต่ลงตั้งหมดอยู่ประเทศไทยอ่า อ่าสิบสามปีแล้ว สิบสามปีแต่ ไม่ไม่รวมอ่า บี ยู เจ เป็นคนผมไม่รวย เห็นไหมเนี่ยสิบสามปีเนาะสมัยก่อนห้าปีทำงานอยู่ที่อ่า นครพนม อ่าอำเภอเรณูนคร อ่าเรณูนครครับอำเภอเรณูนครเป็นภาษาภาษาพูไทยนะ ภาษาพูไทยว่าไปสิลือ ไปสิลือ ไปฟังชุนครับ กินก็เอ่อไก่กับปลาลือไปกับผักไหล นะครับ ใจใจจริงๆครับ เป็นอาชีพเป็นครูทุกอย่างเนาะ ไม่มีทีมงานไม่รวยก็เลย ภาษาไทยผมไม่เท่าไหร่แต่ผมเห็นผมเห็นแล้วอ่ะมีธุรกิจมีทีมงานรวยในดงครับ เหมือนของ บี จี เพราะว่า บี จี ช่วยเลย ไม่ธรรมดาเพราะว่า มี เอ่ออะไรนะโครงสร้าง บริษัทให้ใจเยอะแล้วก็มีการแนะนำแล้วก็กำไรบริหารเยี่ยมเลยครับ อันนี้ไม่ธรรมดาของ บี ยู จี ครับเพราะว่า บี ยู จี เนี่ยให้ พวกเราอ่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ช่วยพวกเรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ทำงานตัวเอง นี่ตีใช่ไหมครับ ช่วยเลยอ่ะอย่าพูดอะไรนะครับผมจะ ทำเลย บี ยู จี ครับช่วยเลยครับ แล้วก็ เป้าหมายเนาะไปมาเป้าหมายครับ มีห้าตัว S แล้วก็ M แล้วก็ A R T เพราะอะไรครับ S M A R T แปลว่า smart smart.